สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำน้ำฟักทองกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้ฟักทองค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเราเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ลิตรครึ่ง หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ นำไปต้มให้สุกเลยค่ะ เราก็จะต้มฟักทองให้สุกและนิ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปพักให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำมาปั่นค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นฟักทองที่เราต้มเสร็จแล้ว แล้วพักให้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำใส่โถปั่นเลยค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งปั่นเป็นสองรอบนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่หม้อกลับคืนแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดอีกครั้งค่ะ อันนี้เราก็จะปั่นอีกรอบนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำอุ่นนะคะ ลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะคนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ หรือจะใส่ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ประมาณเล็กน้อยค่ะ ประมาณ หนึ่ง หยิบมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟค่ะ เราก็จะอุ่นแบบนี้นะคะ ให้ร้อนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้น้ำฟักทองของเราไม่เสียง่ายค่ะ พอให้เดือดปุดๆก็พอใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำฟักทองที่เราอุ่นไว้นะคะ ก็ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำฟักทองของเราค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ